เนี่ยเดี๋ยว
เราไม่ควรจะพูดคำนี้ออกมานะ ได้ยิน ตอแหล
ครับผม
หรือว่าเป็นใน
เออ
dialogue ในเรื่อง
มันเป็นไดอะล็อกในเรื่องไม่อ่ะพี่ปั้นตอนนี้เห็นบอกว่าความรักมันมีข่าวลือว่า
ครับ
มีสะดุดบ้าง
ไม่ต้องลือหรอกไม่ต้องลือหรอก
สะดุด ยังไง
3-4 เดือนแล้วครับ3-4 เดือนแต่ไม่ได้บอกใครเพราะว่าไม่ได้ออกงานเลยไงใช่ไหมก็เป็นปัญหาของคนสองคนแหละแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วเราทำเต็มที่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของอายุตอนแรกบอกอายุไม่มีปัญหา
เออ เออ เออ
ก็พยายามจะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่พอดีมันมีปัญหาว่ะ
เออ
เออ ระยะทาง ที่จริงผมว่ามันก็มีผลหลายๆอย่างอะนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยก็ขอให้เป็นเรื่องของคนสองคนละกันแล้วก็ แต่ว่าเราก็เลิกกันด้วยเป็นมิตรภาพที่ดีอ่ะผมก็ยังเป็นห่วงน้องน้องน้องเขาอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ทักทายเพราะว่ามันหมาดๆอะเนาะมันจะได้แบบว่าแผลมันจะได้สมานเร็ว
เออ
ๆโอเคครับโอเคเราโตแล้วอะแล้วเราก็มัน move on ได้สบายมาก
จริงๆมันมีสัญญาณมาจากตรงไหนตั้งแต่ไหน
แต่ดูไม่ได้
เดือนไหน
สัญญาณมาตั้งแต่ไหนเหรอ ที่จริงมันเริ่มมันมีทรายมาเรื่อยๆแล้วล่ะแต่ว่าเราก็พยายามเราด้วยความที่เราโตกว่าเราก็พยายามจะประคับประคองให้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งมันไปต่อไม่ได้
อืม
มันก็ตามนั้นอ่ะเพราะว่าผมก็บอกน้องเสมอว่าน้องยังเด็กอยู่เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องไป ใช้ชีวิตอะไรไม่ใช่มาผูกกับผมคนเดียวเพราะตอนผม21ผมยังโลดแล่นอยู่เลย
เออ
ใช่ไหม
เออ
ผมก็ยังโลดแล่นโลดแล่นไปตามที่ต่างๆ
เออ
แล้วเราอย่าไปคาดหวังว่า
เออ
เขา21แล้วเขาจะมาอยู่ที่เราคน
เออ
มาอยู่ที่เราคนเดียวไม่ได้
ปั้นก็เผื่อใจมาตั้งแต่แรกว่าเพราะว่าน้องด้วยอายุที่ต่างกันมันอาจจะไปด้วยกันไม่รอด
คือไม่เชิงอ่ะพี่ไม่ได้เผื่อใจไม่ได้อะไรเราก็คิดว่ามันจะไปได้ดี
อืม
มันพยายามเต็มที่ไม่ได้อยากแบบมีข่าวแบบรักๆเลิกๆหรอกมันไม่ได้เป็นข่าวที่ดูแล้วดีกับภาพลักษณ์เราอ่ะแต่ว่าเราก็ทำตามความรู้สึกของเราอ่ะก็คือถ้าเรา
เออ
เจอแล้วเรารู้สึกว่า มัน ปิ๊งมันคุยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วแล้วเราก็ อาจจะ พักสักพักหนึ่งเพราะว่าราศีกรกฎ
<laughs> บอกว่าอะไร
หมอลักษณ์บอกราศีกรกฎห้ามมีแฟนก่อนเมษาปีหน้าไม่งั้นจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นฟันธง
ทำไม โห
เราเชื่อไหมเราเชื่อไหม
เราเชื่อเปล่าเออราศีกรกฎเหรอ
แม่บอกพักบ้าง
เออ
ผู้จัดการบอกพักก่อน
เออ
แต่จริงๆ
ซึ่งเราก็จะพักใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่เคยพักเลยนะ
พักอยากพัก
ทำไมคิดนานวะ
พักแบบไม่พักแบบเงียบๆไงแต่ว่ามีแอบแอบหรือเปล่า
ไม่มี เป็นคนเปิดเผย
แต่รอบเนี้ยคือจะไม่คือจะปักจริงแล้วใช่ไหม
ก็มันพูดไม่ได้พอพูดไปแล้วเดี๋ยวพอเจอปั๊บก็กลายเป็นกลับคำพูดอีก
เออ
คือจะมาก็มาแต่ว่าเราขอใช้เวลาในการดูเยอะขึ้นเพราะว่า
อ่า
พอโตแล้วมันก็เนาะผมเองผมก็ที่จริง ยัง คือเห็นหลายคู่อ่ะแล้วพอเจอตัวกับตัวเองก็รู้สึกว่าแบบ ตกลงเราจะมีคู่ไหมวะอะไรเงี้ยบางทีก็สงสัยว่าทำไมการหาคู่แท้มันยากเหลือเกินฉะนั้นก็แบบบางทีอาจจะ อยู่คนเดียวมั้งโชคชะตาอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีเข้ามาก็ไม่ก็โอเคอ่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามคือเราอกหักใช่ไหม
ฮะ
เราอกหักใช่ไหมอันนี้ขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว
ทำไมเราดูจอยอ่ะทำไมเราดูจอยวันเนี้ย
เออเราเออ
อกหักเหรอ อกหักกับผิดหวังมันคล้ายกันปะ
ตามความรู้สึกเราอ่ะเพราะว่าบ้านเป็นคนอินกับความรักมาก
เป็นเส้นบาง
มันไม่เชิงหรอกมันไม่เชิง
เราไม่
ไม่ใช่ใบปลอมนะไม่ใช่ใบปลอมแต่ว่ามันไม่เชิงเพราะว่ามันคือการคุยกันแล้วเราก็จบลงด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่า
ๆเออ
เขาไปมีใหม่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นเหตุผลของคนสองคน
ใช่ ใช่แต่ว่าก็ เสียใจทั้งคู่แหละเพราะว่าแต่ว่ามันมีเหตุบางอย่างที่มันทำให้เราไปต่อด้วยกันไม่ได้
อืม
hurt หนักไหมคะ hurt หนักไหมคะร้องอยู่กี่วัน
เออผู้ชายอกหักเอ้ยผู้ชายผิดหวังเป็นยังไง
เออ
ฮะ
ผู้ชายผิดหวังเป็นยังไงได้พาดหัวถูก
ผู้ชายผิดหวังเหรอ
ร้องไห้ไหม
สำหรับตัวเราอ่ะ
ธรรมดา
ฟูมไฟฟูมไฟ
แต่ฟังเพลงเพราะขึ้น
เออ
ฟังเพลงเพราะขึ้น
เออ
เอาจริงๆเอาลองอกหักดิ
เออ
เออ
มี feel แบบ
ลองมีก่อนนะแล้วค่อยอกหัก
ฮะ
เออทุกคนไม่มีผัวค่ะ
เออ
จริงป่ะคืนนี้ไปเที่ยวข้าวสารพี่ไหมล่ะ
ได้ดิ
ว้า
ใส่สูทแล้ว
อ้าวก็หยุดได้ได้กลับไป
มืดมืดครึมครึมมืดมืดครึมครึม
ไป
ไป
เจอกัน
โอเคถือว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร
ก็เปิดครับเปิดตลอดเวลาไม่ได้มานั่งปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือแบบว่าปั้นก็แค่แบบ อยากรู้จักกันเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างงี้ก่อนคือแบบว่าไม่ใช่แบบอะไรแบบ พูดยากอ่ะคือพยายามจะ รู้จักหลายๆคน <laughs> เข้าใจไหมศึกษาใช้คำว่าศึกษาตัดคำนั้นออกไปได้ป่ะ
เออได้
ดูเป็นผู้ชาย
ไลฟ์อยู่
ไม่เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักน่ารัก
จังไรมากเลยอ่ะ เออ
ไอ้ทุก
friendly friendly
คนจริง
ศึกษาขอเป็นคนศึกษาบ้าง
อ่า
เออไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเจอปุ๊บเอ้ยโอ้โห
เออ
ผูกติด เงื่อนผูกเงื่อนพี่รอด
แต่จริง แต่จริงเราเป็นคนอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่ายังไงหมายถึงว่าแบบว่า
ฮะ ก็พี่ก็ตัดสินผมมาอย่างนี้โดยตลอดอยู่แล้วไง
ถ้าเราไม่ใช่เราต้องพูด
แม่ผมยังสอนเลยบอกว่าหัดพูดปกป้องตัวเองบ้าง
เออ
มึงแมนเกินไปแล้วมึงก็โดนด่ามึงเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างนี้
ให้ผู้จัดการมาตอบแทนด้วยมั้ย
เจ้าชู้ป่ะผมเจ้าชู้ป่ะ ไม่รู้บ้าอะไรใส่หัวดิ ช่วยดิ
ป้าแล้วพออย่างเงี้ยพอเธอโสดปุ๊บคนก็เลยแบบว่าไปลุ้นคู่กับคู่จิ้นของเธอ
คู่จิ้นไหน
กับปราง
เขามีแฟนเป็นจะแต่งงานแล้ว
ล่าสุดมันมีข่าวว่าเขา
เขามีข่าว
ไม่เอาไม่พูด ให้ไปออกให้เขาก็ไปถามเขาสิอย่ามาถามผม ผมไม่รู้
เขามาปรึกษาไหม
อย่ามาพาดพิงอย่ามาพาดพิง
เขามีปรึกษาไหมปรึกษาไหม
ฮะ ไม่อึกอัก อย่าให้ปั้นเป็นสุนัข อย่าพาดพิง อย่าพาดพิง
รู้ข่าวเขาบ้างไหมรู้ข่าวเขาบ้างไหมรู้ข่าวเขาบ้างไหม
ฮะ ก็รู้ตามที่พี่ฝนบอกว่าเอ้ย มันมีข่าวนะ เพราะว่าผมเขาเพิ่ง happy birthday ผมไป แล้วก็โต้งก็ happy birthday ผมทุกอย่างก็ดูปกติดีนะ
คือเราก็ไม่ได้ไปถามน้อง
มันคนเรามันมีกระทบกระทั่งกันได้
แต่ไม่งั้นสมมติถ้าสักพักหนึ่งเขามีลุ้น
แล้วเดี๋ยวเขาก็ประคับประคองกันไปเราอะไปทำไปเขาเรียกอะไรไปแกว่งน้ำให้มันขุ่นนะ
พี่ไม่ได้แปลกพี่แค่สมมติเนี่ยพี่สมมติ
สมมติ แต่เรื่องของคนอื่นอย่าถามผม
ถามเรา
ว่าผมยังเอาตัวไม่รอดเลย
พี่ชอตอยากชวนไป Club Friday ไง
ครับพี่จอด
ไปไหมครับไปเดย์
Club Friday The Series อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไปเดย์โชว์
ต่อไปเดโช
ไปไหม
อ๋อได้ครับพี่ยินดีครับ
เออ ลงยูทูบนะไปไหม
พี่จอดแต่ว่าต้องเล่าเรื่องความหลังป่ะ
อ้าวเขาก็ต้องเล่าเรื่อง
ไม่เอา
เขาเล่าเรื่องความรัก
ได้แค่ไหนแค่นั้น โจทย์เยอะโจทย์เยอะ
เราต้องบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์มาโดยตลอดแล้วก็
ใจด้วย
กูถูกทำร้ายมาโดยตลอดนะ ครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ